สื่อออนไลน์ โซเชียลมีเดีย วันต่อต้านยาเสพติดโลก วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดทำโดย กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา โรงเรียนบางบัวเพ่งตั้งตรงจิตวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร ยาเสพติด ภัยพิบัติร้ายทำลายชีวิต ยาเสพติดคืออะไร ตามพรบยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หมายถึงสารเคมีหรือวัตถุชนิดใดๆ หรือพืชเมื่อเสพเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าด้วยการกิน สูบ ฉีด หรือด้วยวิธีใดๆก็ตาม ก่อให้เกิดผลต่อร่างกายและจิตใจ เช่น ต้องเพิ่มขนาดการเสพมากขึ้นเรื่อยๆ มีความต้องการการเสพทั้งต่อร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรงและต่อเนื่อง แสดงอาการอยากยาเมื่อขาดยา สุขภาพร่างกายทรุดโทรม ยาเสพติดอันตราย หนึ่ง กัญชา ออกฤทธิ์ผสมผสาน ทั้งกระตุ้น กด และหลอนประสาท แรกเสพทำให้ช่างพูด หัวเราะร่าเริง ต่อมาจะมีอาการคล้ายคนเมา เซื่องซึม ถ้าเสพมากจะหลอนประสาท เห็นภาพลวงตา ควบคุมตนเองไม่ได้ โทษคือ ทำลายระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ติดเชื้อโรคได้ง่าย สมองมึนชา ความจำเสื่อม ทำให้ความรู้สึกทางเพศลดลงหรือหมดไป มีโอกาสเป็นโรคมะเร็งปอดได้มากกว่าคนสูบบุหรี่ถึงห้าเท่า สอง ฝิ่น ออกฤทธิ์กดประสาท ผู้เสพจะมีอาการจิตใจเลื่อนลอย ง่วงซึม พูดจาวกวน ความคิดเชื่องช้า เป็นที่มาของยาเสพติดร้ายแรงคือมอร์ฟีนและเฮโรอีน โทษคือ ทำให้ร่างกายซูบซีด ผอม ตัวเหลือง สมองเสื่อม หากเสพเกินขนาดอาจถึงแก่ความตายได้ สาม สารระเหย ออกฤทธิ์กดประสาท ผู้เสพจะเคลิบเคลิ้ม คล้ายมึนเมา พูดจาอ้อแอ้ หูแว่ว หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ โทษคือ ทำลายระบบประสาทและอวัยวะในร่างกาย ก่อให้เกิดโรคร้ายแรง เช่น มะเร็งปอด มะเร็งในเม็ดเลือดขาว ทำให้กล้ามเนื้อฝ่อลีบ จนถึงขั้นเป็นอัมพาต และสมองฝ่อถาวร ไม่สามารถรักษาให้หายได้ สี่ เฮโรอีน หรือผงขาว ออกฤทธิ์กดประสาท เป็นยาเสพติดร้ายแรง เสพเพียงเล็กน้อยก็ติดได้ ออกฤทธิ์แรงกว่าฝิ่น ผู้เสพจะเกิดอาการมึนงง เซื่องซึม เคลิบเคลิ้ม บางรายมีอาการคลื่นไส้อาเจียน โทษคือร่างกายจะทรุดโทรม ขาดภูมิคุ้มกัน ผอม ตัวซีดเหลือง ขอบตาคล้ำ สมองและประสาทเสื่อม หากขาดยาหรือลงแดงจะทุกข์ทรมาน เจ็บปวดกระดูกและกล้ามเนื้อ หากใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่น อาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อเอดส์ ห้า ยาบ้า ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาท ทำให้หัวใจเต้นเร็ว ใจสั่น กระวนกระวาย ความดันโลหิตสูง เมื่อหมดฤทธิ์ยาจะอ่อนเพลียมาก ประสาทล้า ทำให้การตัดสินใจผิดพลาด โทษคือ เมื่อเสพเป็นเวลานาน ทำให้สมองเสื่อม ทำร้ายตัวเองและผู้อื่น สอง ไอซ์ เป็นสารชนิดเดียวกันกับยาบ้า แต่อยู่ในรูปผลึก มีฤทธิ์ทำลายสมองและระบบประสาท รุนแรงกว่ายาบ้า โทษคือ ทำให้สมองฝ่อ ไอคิวต่ำ ก้าวร้าว หูแว่ว หวาดระแวง หัวใจเต้นผิดจังหวะ เสพในปริมาณมากติดต่อกัน จะทำให้หัวใจวาย อาจตายเฉียบพลัน เจ็ด ยาเค ออกฤทธิ์หลอนประสาทอย่างรุนแรง ในทางการแพทย์ใช้เป็นยาสลบ ผู้เสพจะรู้สึกเคลิบเคลิ้ม ความคิดสับสน การรับรู้และการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมผิดปกติ ตาลาย ร่างกายเคลื่อนไหวไม่สัมพันธ์กัน โทษคือ การหายใจติดขัด มีอาการประสาทหลอน แม้หยุดเสพแล้ว หูแว่ว กลายเป็นคนวิกลจริตได้ แปด ยาอี แรกๆเสพออกฤทธิ์กระตุ้นประสาท เหมือนยาบ้า แต่รุนแรงกว่า ต่อมาจะออกฤทธิ์หลอนประสาท การมองเห็นแสงสีผิดไปจากความเป็นจริง ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ มีเหงื่อออกมาก หัวใจเต้นเร็ว โทษคือ เกิดภาวะกดดันทางจิต มีอาการประสาทหลอน ความคิดสับสน หวาดวิตก นำไปสู่โรคจิตประเภทซึมเศร้า มีแนวโน้มในการฆ่าตัวตายสูง กล้ามเนื้อเกร็ง ระบบการหายใจล้มเหลว อาจช็อกถึงแก่ความตายได้ ระวังเป็นเหยื่อยาเสพติด หนึ่ง เพราะตนเอง เกิดจากการอยากรู้อยากลองและคึกคะนอง เกิดจากการคิดว่าลองแล้วจะไม่ทำให้ติด เกิดจากมีความเชื่อที่ผิดว่ายาเสพติดช่วยให้ลืมความทุกข์ เราทุกคนมีคุณค่าต่อตนเองและต่อคนที่เรารัก เราควรก้าวไปข้างหน้าเพื่อชีวิตที่ดี ด้วยพลังใจที่มั่นคง และไม่ทดลองใช้ยาเสพติดทุกชนิด สอง เพราะถูกหลอก จากผู้ค้ายาเสพติดหลอกให้เสพเพื่อหวังขายยาเสพติด เกิดจากนายจ้าง เพื่อที่จะทำให้เราได้ทำงานได้มากขึ้น เกิดจากการค้าประเวณี เราจึงควรศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับโทษพิษภัยของยาเสพติด เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของใคร สาม เพราะเพื่อน เกิดจากคบเพื่อนไม่ดี มั่วสุมยาเสพติดและอบายมุข เกิดจากเพื่อนที่ชักชวนเราไปสู่ทางเสื่อม เพื่อนดีคือเพื่อนที่หวังดี ชักชวนให้ทำสิ่งที่ดี เช่น อ่านหนังสือ เล่นกีฬา เล่นดนตรี และต้องกล้าปฏิเสธเมื่อถูกชักชวนให้ทดลองยาเสพติด สี่ ใช้เวลาว่างในทางที่ผิด เกิดจากปล่อยเวลาว่างให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ เกิดจากการใช้เวลาอยู่กับเพื่อนทำในสิ่งที่ไม่ดี มั่วสุมยาเสพติด ถ้าว่างควรใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ เช่น เล่นกีฬา เล่นดนตรี อ่านหนังสือ ทำงานอดิเรก อาสาทำประโยชน์เพื่อสังคม หรืออื่นๆ เพื่อห่างไกลยาเสพติด ครอบครัวคือเกราะป้องกันยาเสพติด ลูกติดยาเพราะพ่อแม่ไม่เข้าใจ ลูกติดยาเพราะพ่อแม่ทำแต่งานไม่มีเวลาให้ลูก มักเป็นสาเหตุของปัญหาการติดยาเสพติด เราจึงควรร่วมกันป้องกันครอบครัวให้ห่างไกลยาเสพติดโดย หนึ่ง ให้กำลังใจและหาทางแก้ไขหากพบว่าสมาชิกในครอบครัวติดยาเสพติด สอง รู้และปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง สาม สร้างความรักและความอบอุ่นและความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาชิกในครอบครัว สี่ ดูแลสมาชิกในครอบครัวไม่ให้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด การเฝ้าระวังชุมชนเพื่อรอดพ้นภัยใกล้ตัว การที่เราหรือคนในครอบครัวไม่มีใครติดยาเสพติด ไม่ได้หมายความว่าชีวิตของเราและคนที่เรารักจะปลอดภัยจากยาเสพติด ตราบใดที่สังคม ชุมชน ยังคงมีผู้ผลิต ผู้ขาย และผู้เสพยาเสพติด ผลร้ายที่เกิดจากปัญหายาเสพติดจึงเป็นภัยใกล้ตัวที่เราทุกคนต้องช่วยกันป้องกัน โดยปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเอง สอง ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ทั้งตนเอง ครอบครัว และชุมชน สาม สอดส่องดูแลชุมชนละแวกบ้านให้ปลอดภัยจากยาเสพติด สี่ ช่วยชุมชนในการต่อต้านยาเสพติด เมื่อเราทราบแหล่งเสพ แหล่งค้า หรือแหล่งผลิตยาเสพติดควรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบทันที หนึ่ง สำนักงาน ปปส โทรศัพท์ หนึ่งสามแปดหก สอง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โทรศัพท์ หนึ่งหกแปดแปด ผู้ผิดพลาดต้องการโอกาสและกำลังใจ แม้ผู้เสพจะผ่านการบำบัดรักษาจากสถานบำบัดแล้ว จำเป็นที่ครอบครัว ชุมชน สังคม ต้องให้โอกาส ช่วยประคับประคองให้ความช่วยเหลือ และเป็นกำลังใจ คอยฉุดรั้งเพื่อไม่ให้ผู้เสพที่ผ่านการบำบัดรักษากลับไปเผชิญกับปัญหาเดิม เพื่อจะกลับสู่สังคมอย่างบุคคลปกติ ซึ่งจะเป็นการสกัดกั้นปัญหายาเสพติดไม่ให้ลุกลามต่อไป คุณทำได้หากพยายามและตั้งใจ ชีวิตได้เริ่มต้นถ้าทุกคนให้โอกาส ติดยารักษาได้ การบำบัดผู้ติดยาเสพติด ผู้เสพติดเป็นผู้ป่วยต้องได้รับการบำบัดฟื้นฟู ก่อนอาการป่วยจะรุนแรงจนไม่สามารถเลิกได้ และมีการแสดงพฤติกรรมที่เป็นภัยต่อสังคม โดยให้ความช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติด เพื่อให้สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและลดละเลิกยาเสพติด โดยสถาบันธัญรักษ์ ศูนย์บำบัดรักษายาเสพติดขอนแก่น ศูนย์บำบัดรักษายาเสพติดอุดรธานี ศูนย์บำบัดรักษายาเสพติดเชียงใหม่ ศูนย์บำบัดรักษายาเสพติดแม่ฮ่องสอน ศูนย์บำบัดรักษายาเสพติดสงขลา ศูนย์บำบัดรักษายาเสพติดปัตตานี โรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โรงพยาบาลของรัฐทั่วประเทศ สถานบำบัดรักษายาเสพติดกรุงเทพมหานคร เช่น ศูนย์บริการสาธารณสุข คลินิกยาเสพติดวัดธาตุทอง ศูนย์บริการสาธารณสุข คลินิกยาเสพติดลาดพร้าว ศูนย์บริการสาธารณสุข คลินิกยาเสพติดบางซื่อ บ้านพิชิตใจ ซอยอ่อนนุช เก้าสิบ กรุงเทพ เป็นหูเป็นตา เฝ้าระวังปัญหายาเสพติด ประชาชนทุกคนร่วมเป็นพลังแผ่นดิน เฝ้าระวังปัญหายาเสพติดได้โดย หนึ่ง จากสถานศึกษา โดยให้ความรู้และดูแลช่วยเหลือด้วยความรักและห่วงใยแก่เด็กและเยาวชน สอง จากตนเอง โดยไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด สาม จากครอบครัว โดยรู้หน้าที่รับผิดชอบดูแลลูกหลานอย่างใกล้ชิด สี่ จากสถานประกอบการ โดยสอดส่องดูแลและให้โอกาสผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูกลับตัวใหม่ ห้า จากชุมชน โดยร่วมเป็นหูเป็นตา เฝ้าระวังชุมชน แจ้งเบาะแสยาเสพติด